ในประเทศไทยตอนนี้ก็มีการพบ นะครับวัคซีนแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการทดลองสุดท้าย นะครับอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ยอมรับนะครับว่าเขาก็จะเป็นคนต่อไป เป็นคนแรกเลยล่ะที่จะทำการทดลอง นะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องทำการให้การสนับสนุนแพทย์ในการทดลอง นะครับในยุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับใหม่ๆแต่ต้นปีผมบอกต้องเขียนบทความแล้วต้องสนับสนุนให้แพทย์ทำเพราะไม่งั้นเราจะต้องไปยืนจมูกคนอื่นหายใจและจะเป็นปัญหาสำหรับประเทศไทยในอนาคตตอนนี้เราก็มาถึงขั้นที่สามคือการทดลองในมนุษย์ซึ่งใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมจากนอกในประเทศ <coughs> วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นประเด็น ที่เกี่ยวข้องกับ โควิด สิบเก้า นะครับซึ่งอยู่ในสถานการณ์วิกฤตนะครับเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะปรากฏการณ์วันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง นะครับ สื่อของเกาหลีเหนือประณามญี่ปุ่นฮะยกระดับการป้องกันตนเอง นะครับรัสเซียทูเดย์รายงานว่าสื่อของญี่ปุ่น นะครับบอกว่าสื่อมวลชนของเกาหลีเหนือประณามคำแถลงของนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นที่บอกว่า จะทบทวนนโยบายความมั่นคงทางประเทศและยกระดับการป้องกันตัวเองระบุเป็นพฤติกรรมที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งทั้งที่ในข้อเท็จจริงคือการเคลื่อนไหวของญี่ปุ่นมีเป้าหมายป้องป้องกัน ภัยคุกคามจากเปียงยางนั่นเองนะครับชินโซอาเบะได้เปิดเผยว่าญี่ปุ่นกำลังพิจารณาจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีศักยภาพนะฮะเชิงโจมตีก่อนนะครับเพื่อป้องกันการโจมตีด้วยขีปนาวุธโดยศัตรู ในขณะเดียวกันที่ก็จะปฏิบัติตามกรอบ รัฐธรรมนูญพึ่งฟึ่งมุ่งเน้นนะฮะป้องกันตนเองและห้ามพฤติกรรมแห่งสงครามทำไมญี่ปุ่นเป็นแบบนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่าเกาหลีเหนือเป็นแนวกันชนของจีน นะครับที่ผ่านมาการแย่งชิงหมู่เกาะสแปรตลีย์ซึ่งเป็นแหล่งน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของเอเชียเป็นประเด็นสำคัญ นะครับทำให้ตอนนี้ต้องมีการตีกันเกาหลีใต้ซึ่งอ้างสิทธิ์ นะครับแล้วก็ตีกันญี่ปุ่นซึ่งอ้างสิทธิ์ในหมู่เกาะสแปรตลีย์ซึ่งล่าสุด ศาลโลกได้มีการพิพากษาให้ฟิลิปปินส์เป็นเจ้าของหมู่เกาะ นะครับสแปรตลีย์ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทซึ่งปัจจุบันจีนเข้าทำการครอบครองอยู่และกำลังขุดน้ำมัน นะครับในหมู่เกาะสแปรตลีย์แล้วก็ตั้งฐานทัพ อากาศ บนหมู่เกาะสแปรตลีย์เป็นที่เรียบร้อย เกาหลีเกาหลีเหนือก็เป็นเพียงแนวกันชนเท่านั้น ในขณะที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่วนฮะอ่วมปรับลดพนักงาน หกพัน อัตราระงับโครงการขับเคลื่อนอัตโนมัติเส้น พิษโควิด สิบเก้า สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู จะปรับลดพนักงาน จำนวน หกพัน อัตราในปีนี้ และจะระงับโครงการเทคโนโลยีขับเคลื่อนอัตโนมัติที่รวมถึงมอเตอร์เซเดส ที่ร่วมมือกับ Mercedes-Benz นะครับ หลังค่ายรถหรูสัญชาติเยอรมันมองเห็นอุปสงค์ดำดิ่งสืบเนื่องมาจากโควิด สิบเก้า มาตรการต่างๆที่เพิ่มเติมมีความจำเป็นเพื่อให้ บี เอ็ม ดับเบิลยู Group มีความยืดหยุ่นมากสำหรับการ รับมืออิทธิพลต่างๆภายนอกและความผันผวนของตลาดผู้บริหาร บี เอ็ม ดับเบิลยู ระบุในถ้อยแถลงพร้อมกับบอกว่าทางบริษัทหวังจะบรรลุเป้าหมายในแผนปรับลดพนักงานผ่านข้อตกลงแบบสมัครใจ การปรับลดพนักงาน หกพัน อัตราถือว่าเป็นกลุ่มก้อน ที่มา มากพอสมควรสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งมีพนักงาน หนึ่งแสนสองหมื่น คนทั่วโลกนะครับโดยมีการปรับลด มีขึ้นในขณะที่อุตสาหกรรมยานยนต์จำเป็นจะต้องมีการดิ้นรนเพื่ออยู่รอดจากอุปสงค์ถดถอยและกำลังการผลิตที่ลดลงเนื่องจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ใครมีเงินช่วงนี้ให้ไปซื้อรถนะครับซื้อรถซื้อบ้านซื้อคอนโดมิเนียม จะราคาถูก นะครับใครจะก่อสร้างรีบๆก่อสร้างในช่วงนี้นะครับถ้ามีสตางค์นะครับเพราะราคาสินค้า นะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์การก่อสร้างจะถูกมันจะมีทั้งลดแลกแจกแถมรีบซื้อในเวลานี้รีบทำในเวลานี้คุณจะได้กำไรเพราะว่าปลายปีไงมันก็ดี เพราะมันถึงผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วมันกำลังพุ่งสูงขึ้น ในขณะที่อิตาลีผวา นะครับสัญญาณโควิดระลอกที่สองนะครับผู้ติดเชื้อพุ่งในกรุงโรม สำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่าหน่วยงานสาธารณสุขนะครับ สูงสุดของอิตาลีนะครับเรียกร้องให้ประชาชนใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพบสัญญาณเตือนเกี่ยวกับการแพร่ระบาดรอบใหม่ของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะจำนวนผู้ติดเชื้อนะฮะที่พุ่งสูงขึ้นในกรุงโรมซึ่งต้องยอมรับนะครับ ทั่วโลกกำลังระบาดหนักเลยไทยนี่เอาตัวรอดมาได้ ในขณะที่ชาติที่สองของโลกฮะบราซิลยอดผู้ติดเชื้อสะสมทะลุหนึ่งล้าน หลังพบรายวันมีคนติดอยู่ ห้าจุดสี่ หมื่นคนวันเดียวนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าบราซิล ยืนยันยอดผู้ติดเชื้อสะสมโควิด สิบเก้า อยู่ที่พุ่งเกินหนึ่งล้านคน เป็นชาติที่สองของโลกต่อจากสหรัฐอเมริกา ตัวเลขผู้เสียชีวิตขยับใกล้เข้าอยู่ที่ ห้าหมื่น คนท่ามกลางอุณหภูมิทางการเมืองอันร้อนระอุในประเทศและแนวโน้มทางเศรษฐกิจอันเลวร้าย นะครับผมเคยเรียนย้ำโควิด สิบเก้า จะพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ใครไปเชื่อนะครับตอนนี้ก็ แปดจุดเจ็ด ล้านกว่าครับนะทะลุ แปดจุดเจ็ด ล้านนะกำลังจะเข้า เก้า ล้านนะครับอย่างที่ผม เก้าถึงสิบ ล้านหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างที่ผมเคยเรียนไว้วันหลังอย่างนี้หนักนะฮะแล้วก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆยิ่งหลังวันที่หกมิถุนายนยิ่งหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนยิ่งหนักกว่าเดิมคอยดูนะฮะจะหนักไปถึงขั้นอันตรายเลยเดียว ในขณะที่ รัฐสภายุโรป ลงมติจี้ อี ยู ฟ้องศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหากจีนใช้กฎหมายความมั่นคงในฮ่องกง นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าสภายุโรปลงมตินะครับให้กลุ่มสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ยื่นฟ้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ นะครับหากจีนบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงในฮ่องกงและให้กลุ่มชาติยุโรปเพิ่มแรงกดดันทางเศรษฐกิจเพื่อโน้มน้าวให้จีนนะครับระงับแผนดังกล่าว รัฐบาล อี ยู นะครับหลายประเทศได้แสดงความกังวลอย่างยิ่งยวดในกรณีที่จีนออกกฎหมายนะครับบังคับ ความมั่นคงฉบับใหม่เพื่อบังคับใช้กับฮ่องกงซึ่งนักเคลื่อนไหวนักการทูตนักธุรกิจส่วนใหญ่เห็นว่าเป็นการลิดรอนอำนาจการปกครองตนเองขั้นสูงและบ่อนทำลายสถานะศูนย์กลางทางการเงินของโลกแห่งนี้ มติต่อต้านกฎหมายความมั่นคงของจีนจึงได้รับเสียงสนับสนุนจากสมาชิกสภายุโรปจำนวน ห้าร้อยหกสิบห้า เสียงคัดค้าน สามสิบสี่ เสียงและงดออกเสียง หกสิบสอง เสียง เรียกร้องให้ อี ยู และ สมาชิกแต่ละประเทศพิจารณายื่นฟ้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศซึ่งเป็นองค์กรทางกฎหมายสูงสุดของ อี ยู ที่ตั้งอยู่ในกรุงเฮกนะครับทั้งนี้ แม้มติของยุโรปจะไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายแต่ก็เป็นสัญญาณทางการเมืองที่อาจจะนำไปสู่ข้อกำหนดนโยบายในอนาคตมติดังกล่าวเรียกร้องให้ อี ยู พิจารณาใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจกับแดนมังกร เพื่อท้าทายลิดรอนการ สิทธิมนุษยชนนะครับผู้นำชาติต่างๆใน อี ยู กำหนดเปิดประชุมทางไกลกับรัฐมนตรีหลีเค่อเฉียงของจีนนะฮะซึ่งต้องยอมรับนะครับเวลาสหรัฐอเมริกาละเมิดสิทธินะฮะมนุษยชนเรื่องของจอร์จฟลอยด์เนี่ยไม่มีการดำเนินการอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นจีนเป็นรัสเซียนะครับแล้วก็เป็นฝั่งที่อยู่ฝั่งคอมมิวนิสต์เนี่ยก็จะถูกต่อต้านจากฝั่งสหภาพยุโรปซึ่งเข้ารวมกันเป็นกลุ่มก้อน ยี่สิบสอง ประเทศเพื่อที่จะคว่ำบาตร ประเทศที่อยู่ตรงข้ามกับเขาซึ่งมีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับในขณะที่อัยการสั่งฟ้องสองพลเมืองแคนาดาข้อหาเป็นสายลับ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าอัยการจีนสั่งฟ้องสองพลเมืองแคนาดานะครับข้อหาเป็นสายลับ ซึ่งอาจมีโทษถึงจำคุกตลอดชีวิตในความเคลื่อนไหวส่อแววเพิ่มเติมการพิพาททางการทูตระหว่าง อัตตาวากับปักกิ่งจากกรณีการจับกุมผู้บริหารหัวเว่ย เหมิงหวันโจวนะครับนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดแห่งแคนาดายอมรับว่ารู้สึกผิดหวังอย่างยิ่งกับการยืนกรานจะเดินหน้ากดดันจีนต่อไปจนกว่าจะปล่อยพลเมืองทั้งสองคนนะครับไมเคิลคอกลิกซึ่งเป็นอดีตนักการทูตและไมเคิลสปาวอร์นะครับซึ่งเป็นนักธุรกิจถูกทางการจีนจับกุมเมื่อปี สองพันสิบแปด ในข้อหาเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐ ซึ่งตรงนี้เกิดขึ้นเพียงไม่นานหลังจากที่เหมิงหว่านโจวรองประธานกรรมการบริษัทหัวเว่ยฮะ เทคโนโลยีบริษัทโทรคมนาคมขนาดใหญ่ของจีนถูกตำรวจแคนาดาจับกุมตามหมายจับของสหรัฐอเมริกาแม้ปักกิ่งยืนยันว่าการจับกุมชาวแคนาดาทั้งสองคนไม่เกี่ยวข้องกับกรณีของเหมิงหว่านโจว แต่อดีตนักการทูตและผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่านี่คือกลยุทธ์ที่จีนกำลังใช้กดดันแคนาดาอยู่รัฐบาลจีนเรียกร้องหลายครั้งให้แคนาดาทำการปล่อยตัวเหมิงและเตือนให้ระวังผลที่จะตามมาจากการช่วยเหลือสหรัฐเล่นงานเหมิงหว่านโจวนะครับ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนบอกว่า คำสั่งฟ้องชาวแคนาดาทั้งสองคนเกี่ยวข้องกับการละเมิด กฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ของ สห สาธารณรัฐประชาชนจีนเชื่อว่าการจารกรรมข้อมูลทางลับโดยผู้ฝ่าฝืนอาจมีโทษจำคุกระหว่าง สิบ ปีจนถึงตลอดชีวิต นะครับคำสั่งฟ้องของอัยการจีนถือว่าเป็นสัญญาณไฟเขียวให้ดำเนินการไต่สวนเรื่องนี้อย่างเป็นทางการคนละหมัดฮะ จีนไม่ยอมหรอก นะครับเพราะสหรัฐอเมริกาไปดันให้แคนาดาจับกลุ่ม นะครับเหมิงหว่านโจว จัสตินทรูโดมีความพยายามจะคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับในการประชุมอาเซียนที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าสีจิ้นผิงไม่คุยด้วย นะครับแล้วก็เดินหน้ามาตรการคนละหมัดนะคุณเล่นเหมิงหวังโจวฉันก็เล่นสายลับของคุณนะนี่คือหมัดต่อหมัดนะที่เกิดขึ้น คนละหมัด นะจับคนของชั้นหนึ่งชั้นจับสอง จีนจับเพิ่มเรื่อยๆนะฮะจับเพิ่มพลเมืองของแคนาดาเรื่อยๆนะครับเราเป็นศัตรูกับจีนตอนนี้ก็คนละหมัด นะครับ ในขณะที่นาวิกโยธินสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนใจไม่คืนตำแหน่งให้กับ ผู้การทีโอดอร์รูสเวลล์นะครับเปิดโปงโควิด สิบเก้า ระบาดกองเชียร์ก็เงิบเลยทีเดียวนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ากองทัพสหรัฐอเมริกายกเลิกการคืนตำแหน่งให้ นาวาอากาศเอกแบรด โคเชียร์นะครับซึ่งเป็นผู้บังคับเรือ บรรทุกเครื่องบินทีโอดอร์รูสเวลล์ซึ่งรับการยกย่องจากลูกเรือว่าเป็นฮีโร่ที่ออกมาเปิดเผย เรื่องโควิด สิบเก้า ระบาดในเรือรบของสหรัฐอเมริกาโดยอ้างว่าผู้การรายนี้ไม่ได้ พยายามมากพอที่จะยับยั้งการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่จนเป็นเหตุให้มีลูกเรือติดเชื้อ นะครับนับพันราย กองทัพสหรัฐอเมริกาแถลงว่าผลการสอบสวนในเชิงลึกพบว่า โครเชียส่งจดหมายแจ้งไปยังผู้บัญชาการทหารสูงสุดเพื่อขอความช่วยเหลือแต่เขาเองกลับไม่ได้ใช้มาตรการป้องกันการยับยั้งโรคระบาดอย่างเต็มที่จนสุดท้ายลูกเรือติดเชื้อกว่า หนึ่งพันสองร้อย นายแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งนายนะครับกองทัพเรือยังตัดสินใจระงับการเลื่อนตำแหน่งให้แก่พลเรือตรีสจวตเบเกอร์นะฮะผู้บัญชาการกองทัพเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีซึ่งเป็นหัวหน้าของโครเซียนะครับพลเรือเอกไมค์คินเดย์นะครับผู้บัญชาการยุทธการกองเรือแห่งสหรัฐอเมริกาเสนอคืนตำแหน่งแก่โคเชียหลังจากผลการสอบสวนเบื้องต้น ถูกเผยแพร่ออกไปเมื่อเดือนเมษายนแต่เมื่อ ตรวจสอบโดยละเอียดนะฮะ กิลเดระบุว่าโคเชียและก็เบเกอร์ต่างก็บกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่มากพอสมควรสรุปไม่ให้ตำแหน่งคืน นะ <coughs> ครับสรุปสหรัฐอเมริกาก็โดนเสียเอง สงครามที่ถูกระบาดลามเข้าไปใน ทหารของสหรัฐอเมริกาบนเรือรบนะครับในเกาหลีใต้ขออภัยในไต้หวันก็เผชิญกับเหตุการณ์ลักษณะเดียวกัน เกาหลีเหนือก็เตรียมส่งใบปลิวฮะโจมตีโซลฮะ ผู้แปรพักตร์ที่ต้องโดนบ้างถึงจะรู้สึก นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าก็เกาหลีเหนือก็เตรียมจะส่งใบปลิว โฆษณาชวนเชื่อที่มีเนื้อหาประณามรัฐบาลโซลและผู้แปรพักตร์โสมแดงนะครับไปยังฝั่งเกาหลีใต้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งมาตรการการแก้แค้นของเปียงยางหลังจากที่โซลมีการร่อนใบปลิวโจมตี ระบอบคิมจองอึนจนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทรุดโทรมลง <coughs> นะครับสำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ นะครับของเกาหลีเหนือ บอกว่าชาวโสมแดงทั่วประเทศรู้สึกโกรธแค้นกำลังเตรียมส่งบอลลูนขึ้นไปโปรยใบปลิวจำนวนมากเท่าภูเขาเหล่ากา ทุกๆการกระทำจะต้องเผชิญกับปฏิกิริยาการตอบโต้ที่สะสมและเราต้องเจอกับตัวจริงจึงจะรู้ว่านะครับเจ็บปวดอย่างไร เค ซี เอ็น เอ ระบุเช่นนั้นเกาหลีเหนือนั้นไม่พอใจที่ผู้นำ เกาหลีใต้นะครับส่งใบปลิววิพากษ์วิจารณ์คิมจองอึนข้ามแดนอยู่ต่อเนืองๆนะครับและขู่จะใช้ปฏิบัติการทางการทหารตอบโต้โซลซึ่งที่ผ่านมาก็มีการระเบิด นะครับศูนย์เจรจาระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ซึ่งอยู่ในฝั่งของเกาหลีเหนือขณะเดียวกันนะฮะ ซึ่งผู้ประสานงานระหว่างชายแดนซึ่งเป็นรัฐมนตรีก็ประกาศลาออกจากตำแหน่ง ของเกาหลีใต้นะครับ ในขณะที่ราคาน้ำมันทองคำก็พุ่งขึ้น ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับในขณะที่ดาวโจนส์ร่วงอยู่ที่ สองร้อย จุดนะครับภาวะโควิด สิบเก้า ในรอบที่สองซึ่งผมเรียนเตือนไปแล้วหนักไม่ใช่หนักธรรมดานะหลัง ยี่สิบเอ็ด หนักกว่านี้ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าราคาน้ำมันในวันศุกร์ขยับขึ้นเล็กน้อยยังกังวลสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกา นอกจากผลกระทบการฟื้นตัวของเศรษฐกิจปัจจัยดาวนี้ดาวโจนส์ก็ปิดลบ สองร้อย จุด แล้วก็ดันราคาทองคำพุ่งแรงขึ้นนะครับในขณะที่คนติดเชื้อตอนนี้เหลือน้อยลงวัคซีนโควิด สิบเก้า ของจีนเจอปัญหาอาจไม่พร้อมวางขายในปีนี้ นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า วัคซีนรักษาไวรัสโควิด สิบเก้า ของจีนอยู่ระหว่างการพัฒนาอาจจะไม่พร้อมนะครับสำหรับการวางจำหน่ายในปีนี้ดังหวังโดยอย่างน้อยอาจจะต้องรอถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องจากบรรดานักวิจัยประสบปัญหาเกี่ยวกับการเดินทาง สู่การทดลองในมนุษย์ในกลุ่มทดลองใหญ่ในประเทศสืบเนื่องมาจากการขาดแคลนผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทแห่งหนึ่งเปิดเผยวัคซีนออกมาแล้วทั้งหมด สิบ ตัวสำหรับประเทศจีนอยู่ระหว่างการทดลองในมนุษย์นะครับด้วยเหล่านักวิทยาศาสตร์พยายามเร่งมือในการป้องกันทางมนุษย์ในเรื่องของโควิด สิบเก้า ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วกว่า สี่แสนห้าหมื่น รายอย่างไรก็ตามจนถึงบัดนี้ไม่มีวัคซีน ที่ผ่านการทดลองถึงขั้นที่สามเป็นขั้นสุดท้ายที่จำเป็นอยู่ในขั้นตอนกระบวนการ รวมหลายคนนะครับเพื่อสรุปนะครับถึงประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลของวัคซีนนะครับจีนเป็นแหล่งอุบัติของไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อปีที่แล้วนะครับพบผู้ติดเชื้อในท้องถิ่นแล้วเฉลี่ยไม่ถึง สิบ คนต่อวันในเดือนพฤษภาคมแต่มันก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับการทดลองทางการแพทย์ในขั้นสุดท้ายเพราะไม่รู้จะเอาคนป่วยมาจากไหนในประเทศไทยตอนนี้ก็มีการพบ นะครับวัคซีนแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการทดลองสุดท้าย นะครับอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ยอมรับนะครับว่าเขาก็จะเป็นคนต่อไป เป็นคนแรกเลยล่ะที่จะทำการทดลอง นะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องทำการให้การสนับสนุนแพทย์ในการทดลอง นะครับในยุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับใหม่ๆแต่ต้นปีผมบอกต้องเขียนบทความแล้วต้องสนับสนุนให้แพทย์ทำเพราะไม่งั้นเราจะต้องไปยืนจมูกคนอื่นหายใจและจะเป็นปัญหาสำหรับประเทศไทยในอนาคตตอนนี้เราก็มาถึงขั้นที่สามคือการทดลองในมนุษย์ซึ่งใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามในสหรัฐอเมริกาจะเจอวัคซีนโควิด สิบเก้า ก่อน ตามมาด้วยอังกฤษนะครับแล้วก็ตามมาด้วยจีนตามลำดับซึ่งจีนจะมีปัญหาในประเทศไทยจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า น้อยลงฮะทำให้การทดลองเนี่ยอาจจะยากแต่นั้นก็ตามเรา import โควิด สิบเก้า มาจากต่างประเทศนะคนไทยที่เดินทางไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอินเดียซาอุดิอาระเบียอิหร่าน ประเทศกลุ่มตะวันออกกลางเนี่ยนะครับ ก็ติดโควิด สิบเก้า กลับมายังประเทศไทยก็อยู่ในศูนย์กักโรคฮะดีก็มีศูนย์กักโรคไว้นะครับทำให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นั้น ไม่แพร่ระบาดออกยังจุดอื่นๆในหลายประเทศอย่างออสเตรเลียนะครับในเขมรใครต่างประเทศใครจะเดินทางเข้ามาต้องจ่ายเงินค่าทำศพค่ารักษาพยาบาลไม่ล่วงหน้าอย่างน้อย หกแสน บาทต่อคนเลยทีเดียว ในขณะที่องค์การอนามัยโลกนะครับก็มีการเตือนว่าโควิด สิบเก้า กำลังเข้าสู่ขั้นใหม่ที่อันตรายนะครับแพร่ระบาดเร็วติดเชื้อนะครับวันเดียวทุบสถิติ สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เวลานี้อยู่ในขั้นตอนที่อันตราย จากคำเตือนขององค์การอนามัยโลกนะครับด้วยโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่กำลังแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว นะครับในช่วงเวลาเดียวกันมีผู้คนเหนื่อยล้ากับมาตรการล็อกดาวน์นะครับ ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกเรียกร้องประเทศต่างๆและพลเมืองให้คงระมัดระวังอย่างที่สุดขณะที่จำนวนผู้ป่วยต่อรายนะครับของหน่วยงานสาธารณสุขของสหประชาชาติแห่งนี้แต่ระดับสูงสุดครั้งใหม่นะครับโรคระบาดใหม่กำลังระบาดเร็วขึ้นมีรายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใหม่กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น รายนะครับมากที่สุดในวันเดียวจนถึงตอนนี้เทดรอสนะครับได้กล่าวขณะการแถลงข่าวระยะทางไกลเขาบอกว่า เกือบครึ่งหนึ่งของเคสผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในทวีปอเมริกัน แต่ก็ได้รับรายงานผู้ติดเชื้อจำนวนมากมาจากเอเชียใต้และก็เอเชียตะวันออกกลางนะครับ กำหนดล็อกดาวน์นะครับการสกัดกั้นโควิด สิบเก้า ก่อความเสียหายใหญ่หลวงแก่สภาวะเศรษฐกิจแต่องค์การอนามัยโลกเตือนประเทศต่างๆว่าโรคระบาดใหญ่ยังคงเป็นภัยคุกคามใหญ่หลวง โลกกำลังอยู่ในขั้นตอนใหม่และอันตรายเข้าใจว่าคนจำนวนมากเบื่อหน่ายกับการอยู่แต่ในบ้าน เข้าใจได้ว่าประเทศต่างๆกระตือรือร้นอย่าง เปิดสังคมและเศรษฐกิจเขากล่าวแต่ ไวรัสยังคงระบาดอย่างรวดเร็วมันยังคงเป็นไวรัสมรณะที่อันตรายถึงตายและคนส่วนใหญ่ยังคงอ่อนแอ จากการ นับของ เอ เอฟ พี พบว่าไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ตอนนี้ก็มีคนตายแล้วประมาณ สี่แสนห้าหมื่นสี่พัน คนทั่วโลก ผู้ติดเชื้อตอนนี้ก็ปรากฏว่าทะลุ แปดล้านเจ็ด ทะลุไปแล้วนะครับ นะนี่คือทั่วโลกนะตั้งแต่การแพร่ระบาดจากตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน ผมเรียนท่านผู้ชมนะฮะเรียนหุ้นส่วนว่าตอนนี้ประการแรก โควิด สิบเก้า เราได้เจอไวรัสแล้ว นะครับขอไปให้ได้เจอวัคซีนแล้วการเจอวัคซีนครั้งนี้เนี่ย นะครับมันจะส่งผลทำให้ไทยจะไม่ต้องไปยืมจมูกประเทศไหนหายใจถึงแม้วัคซีนมันจะมาทีหลังประเทศอื่น สามสี่ เดือนแต่มันต้องใช้ระยะเวลา จำนวนประชากรที่ต้องใช้วัคซีนเนี่ยต้องใช้ถึง เจ็ดพัน ล้านคนนะ ในประชากรของโลกซึ่งครึ่งหนึ่งอย่างน้อย สี่พันห้าร้อย ล้านคนนั่นหมายความว่าใครมีวัคซีนเนี่ย ประเทศนั้นจะร่ำรวยเลย ซึ่งประเทศที่ผลิตวัคซีนได้ตอนนี้จีนได้สิบตัวสหรัฐอเมริกามาก่อนเพื่อนได้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ในอังกฤษก็ได้หนึ่งตัว จีนเนี่ยกับองค์การสหประชาชาติได้มีการร่วมมือกันคิดเรื่องนี้ในประเทศไทยก็คิดเหมือนกันก็ทำเหมือนกัน ก็มีอยู่แค่นั้นนะฮะที่พบนะครับก็มีออสเตรเลียก็ที่พบนะครับที่จำจำไม่ผิดก็มีอยู่แค่นั้นที่พบนั่นหมายความว่า กลุ่มตลาดที่จะเกิดขึ้น สี่พันห้าร้อย ล้านคนจะเป็นตลาดใหญ่ ประเทศไทยสามารถผลิตวัคซีนได้จะร่ำรวยด้วยการผลิตวัคซีนจำหน่ายแก่ประชากรโลก มีการประเมินว่าจะผลิตได้ในช่วงสิ้นปีนี้ประมาณสองร้อยล้านโดส สองร้อย สองร้อยล้านโดสซึ่งพอไหมไม่พอเราต้องการใช้เจ็ดร้อยละ เจ็ดพัน ล้าน เป็นอย่างน้อยถ้าคนละหนึ่งโดสนะ เจ็ดพัน ล้านหรืออาจจะมากกว่านั้นอาจจะเป็น เอ่อสิบสี่ล้านโดส สิบสี่พันล้าน หมื่นสี่เนี่ยหมื่นสี่ต้องใช้หมื่นสี่ พันล้านโดส นั่นหมายความว่า คนละสองโดสเอาไว้ไง นะครับ โดยภาพรวม สถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำไมมันแย่ลง จำได้ไหมผมเคยเรียนย้ำไว้หลังวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนสถานการณ์จะหนักขึ้นและหลังวันที่หกมิถุนายนหนักขึ้นและยี่สิบเอ็ดมิถุนายนจากหลังจากนั้นจะหนักขึ้นกว่าเดิม การเมืองการปกครองจะวุ่นวะวุ่นวายเศรษฐกิจสังคมการเมืองจะวุ่นวะวุ่นวาย ผมต้องเรียนย้ำอยู่เสมอประเทศไทยต้องเอาตัวรอดไปให้ได้ สิ่งเหล่านี้คือสถิตินะและผมก็พิสูจน์ให้เห็นมาโดยตลอดนะครับว่าหลังจากนี้คอยดูให้ดีแล้วกันโควิด สิบเก้า จะเพิ่มสูงขึ้นคนป่วยจะมากขึ้นคนตายจะมากขึ้นคนมีชื่อเสียงจะเกิดขึ้นการเมืองจะรุนแรงขึ้นคงเห็นได้ชัดในประเทศไทยพี่ตัวสรัญยูฮะ เสียชีวิตนะครับพี่โต้งไกรศักดิ์จุนวรรณก็เสียชีวิต นะครับศิลปินแห่งชาติท่านหนึ่งก็เสียชีวิต นะครับคนมีชื่อเสียงซึ่งหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดจะหนักกว่านี้นะนี่คือหลังวันที่หกมิถุนายนว่าหนักนะ หลังยี่สิบเอ็ดมิถุนายนจะหนักกว่านี้นั่นหมายความว่าเราต้องเตรียมตัวรับมือให้ดี ตอนนี้โควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นวันละแสนห้าหมื่นคนนะทั่วโลกนั่นหมายความว่าโอกาสทะลุตามเป้าหมายที่ผมประเมินไว้ เก้าถึงสิบ ล้านคนนั้นมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากเราต้องทำทุกอย่างให้ประเทศไทยรอดพ้นจากวิกฤตโควิด สิบเก้า และสถานการณ์ที่กำลังวุ่นวายไปทั่วโลกไม่ว่าเศรษฐกิจสังคมหรือการเมืองก็ตามนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศฮะถ้าเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง วิหก Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์นะฮะของ วี หก ก็สามารถเข้าได้นะฮะ แอท vihoknews ครับ